กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยช่องโอมเพียงนั้นก็จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นนั้นก่อนออกจากบ้านไปไหนมาไหนนะครับด้วยความห่วงใยนะครับสวมแมสสวมหน้ากากพกเจลล้างมือไปด้วยนะครับหรือแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าเราออกจากบ้านนะครับหรือไปซื้อกับคงกับข้าวนอกบ้านนะครับก็ใส่หน้ากากใส่แมสตลอดเวลานะครับกันเชื้อโควิดมาติดเราได้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เชื้อโรคนั้นรุนแรงมากเลยนะครับสำหรับเชื้อโควิดนะครับก็โดยความปรารถนาดีจากโอมเพียงของเรานะครับเป็นห่วงกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับไม่อยากให้เป็นอันตรายใดๆนะครับไม่อยากให้ติดเชื้อโควิดนะครับป้องกัน save ตัวเราดีๆนะครับกับการใส่แมสหรือหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลล้างมือนะครับและวันนี้นะครับก็จะได้นำเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับเรื่องราวของพระกำแพงเม็ดขนุนนะครับ ถือว่าเป็นพระกูเก่าที่มีชื่อเสียงนะครับอีก องค์นะครับกับพระกำแพงเม็ดขนุนนะครับคำว่ากำแพงเขย่งหรือความเกรียงไกรของพระลีลาของเมืองกำแพงเพชร ซึ่งโด่งดังมากนี่เองพระลีลาของเมืองนี้ส่วนมากจึงถูกขนานนามว่าพระทุ่งเศรษฐีนะครับสำหรับพระกำแพงเม็ดขนุนนะครับพระสกุลนี้เป็นพระทุ่งเศรษฐีชั้นนำนะครับยอดหายากและก็มีราคาเช่า สูงมากนะครับเช่นเดียวกับพระกำแพงซุ้มกออยู่ตลอดมาครับ เพราะพระกำแพงเม็ดขนุนมีสร้างไว้ทั้งชนิดเนื้อดินเนื้อว่าน หน้าทองหน้าเงิน หน้านาคและเนื้อชินนะครับพระกำแพงซุ้มกอหนึ่งในสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยแล้วที่จังหวัดกำแพงเพชรยังมีพระกูเก่าที่ได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของจังหวัดที่ได้รับความนิยมและเป็นที่แสวงหาของบรรดานักสะสมพระเครื่องนะครับพระบูชาอย่างกว้างขวางนะครับมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่ามีชื่อเสียงมากนะครับ ด้วยพุทธด้วยพุทธศิลป์นะครับที่ความงดงามยิ่งนักนะครับเรียกว่าในยุคหลังๆจะหาช่างฝีมือในการแกะแม่พิมพ์ เช่นนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับคนรุ่นเก่ามักเรียกชื่ออย่างคล้องจองกันว่าเม็ดขนุนพลูจีบ กลีบจำปานะครับซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของพิมพ์พระไว้อย่างชัดเจนนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีพิมพ์งดงามมากเลยนะครับในขณะที่พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนมีอายุการสร้างกว่าหกร้อยปีเท่ากับพระกำแพงซุ้มกอนะครับ มีลักษณะคล้ายเม็ดขนุนนะครับพบบริเวณลานทุ่งเศรษฐีแถบวัดพิกุล วัดบรมธาตุวัดอาวาสน้อยและบริเวณทั่วๆไปมีจำนวนไม่มากนักนะครับเมื่อเทียบกับพระกำแพงซุ้มกอนะครับ พระกำแพงเม็ดขนุนเป็นพระเครื่องทุ่งเศรษฐีศิลปะแบบสุโขทัยนะครับพบครั้งแรกจากกรุวัดพระบรมธาตุเมื่อพศสองสามสองเก้านะครับโดยพระ มหาธรรมราชาฤทัยกษัตริย์ แห่งกรุงสุโขทัยองค์ที่ห้านะครับเป็นผู้ให้กำเนิดไว้เมื่อพศหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ต่อมา ประมาณพศสองสี่เจ็ดศูนย์ก็มีผู้พบ พระกำแพงเม็ดขนุนที่กรุวัดพิกุลและกรุกลางทุ่งอีกครั้งแล้วจนกระทั่งถึงพศสองห้าศูนย์ห้าก็พบพระเม็ดขนุนเนื้อชินที่กรุวัดอาวาสน้อยกับที่กรุวัดป่ามืดด้วยจำนวนเพียงกว่าห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากพระพุทธพระพุทธลักษณะที่งดงามนะครับสุดยอดแล้วพุทธคุณก็ยังเป็นเลิศครบครัน มีเรื่องเล่าขานต่อกันมาว่าแม้ พระชำรุดเดียเพียงครึ่งองค์หรือแค่เพียงส่วนพระบาทหายไป ก็ยังแคล้วคลาดจากการถูกโจรยิงมาแล้วในสมัยก่อนจึงมีค่านิยมและสนนราคาเช่าจึงสูงกว่าพระกำแพงซุ้มก่อมากนะครับ สำหรับ พุทธลักษณะเป็นเนื้อดินผสมว่านนะครับและเกสรดอกไม้เนื้อว่านล้วนๆและเนื้อชิน เป็นพระที่มีพุทธศิลป์งดงามมากนะครับสันนิษฐานว่าจำลองมาจากพระพุทธรูปปางลีลาในสมัยสุโขทัยนะครับมีลักษณะการก้าวย่างอ่อนช้อยนุ่มนวลซึ่งน่าจะเป็น ด้วยฝีมือช่างหลวงจะเห็นได้จากการล้อพิมพ์พระกำแพงในยุคต่อๆมาศิลปะความงามเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนอกจากพุทธลักษณะที่งดงามสุดยอดแล้วพุทธคุณก็ยังเป็นเลิศครบครันอีกด้วยนะครับทั้งเมตตามหานิยมค้าขายนะครับ และก็แคล้วคลาดนะครับ ในด้านพุทธคุณของพระกำแพงเม็ดขนุนก็นับว่าเป็นพระเครื่องที่ให้โชคให้ราภให้การแคล้วคลาด ในภัยพิบัติทั้งปวงแล้วด้านคงกระพันชาตรีพระเครื่องสกุลนี้ก็ยังมีรวมไว้อีกด้วย สำหรับเรื่องราวของ วัตถุมงคลนะครับวันนี้พระกำแพงเม็ดขนุนนะครับก็เลยนำมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามก็ถือว่าเป็นพระอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นพระกรุเก่าที่บอกว่า มีพุทธคุณ ที่ว่าล้ำเลิศเลยก็ว่าได้นะครับครบทุกอย่างนะครับสำหรับพุทธคุณนะครับ มีทั้งเรื่อง โชคลาภนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวง แล้วก็เรื่องคงกระพันชาตรีนะครับก็ถือว่าสุดยอดอีกเช่นกันนะครับสำหรับพระกำแพงเม็ดขนุนนะครับคลิปนี้ก็ได้นำมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ สำหรับ เครื่องรางของขลังนะครับวันนี้นะครับเป็นพระกำแพงเม็ดขนุนที่นำมาฝากนะครับ และก่อนอื่น ก็อย่างที่บอกนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวกันทุกคนอย่าให้ โรคภัยไข้เจ็บนะครับมาเบียดมาเบียนเราได้นะครับก่อนออกนอกบ้านไปไหนมาไหนสวมแมสนะครับ พกเจลล้างมือมาล้างมือนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้ไม่มาเข้าใกล้เราได้นะครับก็เป็นห่วงนะครับโดยความปรารถนาดีจากช่องโอมเพียงของเรานะครับฝากให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองดีๆนะครับและฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ก็จะแนะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกคนโชคดีมีชัยครับร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม